ผมว่าการที่คุณชัยชนกออกมาพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย ต้องทำการบ้านในระดับหนึ่งว่าจะพูดอะไร
อืม
ผ่านความเห็นผ่านการไกด์จากผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเนี่ย
อ่า
นะการจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยมันสำคัญ ดูปฏิกิริยาสภาพแวดล้อมรอบข้างสิครับสีหน้าสส
อืม
ระดับยังเติร์กในพรรคภูมิใจไทยไม่มีสีท่าทีตกใจเลย
อ่ะ เออเหมือนรู้เหมือนลุ้นเหมือนลุ้นเออเออเหมือนรู้
รู้ว่าจะพูดอะไร ให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่าไม่มีสีท่าทีว่าตกใจรู้ว่า
เออ เออ
จุดยืนดังนั้นคุณตาคิดง่ายๆคำตอบสุดท้ายถ้าสมมติว่าคุณอนุทินบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่มติพรรค
ค่ะ
แต่ถ้าถึงต้องโหวตจริงๆเนี่ยคิดว่าคนรอบข้างคุณชัยชนกเนี่ย
อืม
จะโหวตตามใครล่ะเลขาธิการพรรคพูดมาอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนเดินห้อมล้อมเดินโอบกอดกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่อให้บอกว่าไม่เป็นมติพรรคแต่คำตอบผมคิดว่าถือเป็นโอกาสอันดีชี้ช่องให้พรรคร่วมรัฐบาลยืมปากคุณชัยชนกเนี่ยให้คำตอบสุดท้ายไปแล้ว
หลายคนถึงกับมองว่าเมื่อวานที่คุณชัยชนกพูดอะนึกว่าคุณเนวินมาพูดเอง
ก็เป็นอย่างนั้น
คล้ายๆกันเพราะว่าอาจจะยืมบรรยากาศถ้าจำได้ย้อนหลังสมัยที่คุณเนวินตั้งโต๊ะแถลงแยกตัวจากพรรคพลังประชาชนเนี่ย บรรยากาศความ น้ำตารื้นหรืออะไรความแบบเอือดอัดอั้นตันใจเนี่ย
เออ เออ
บุคลิก DNA เนี่ยเหมือนคุณชัยชนกที่พูดด้วยความอัดอั้นตันใจลักษณะแบบนี้คล้ายกันเลย
เออ
นะครับดังนั้นมันคือคำตอบที่ชัดเจนและคำตอบสุดท้ายนะไม่ต้องไปปัดฝุ่นอะไรหรอกว่าจะเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมจะกลับมาไม่ได้
อืม
แล้วเขาไม่ได้กลัวด้วยนะคือที่ระดับเนี่ยใช้คุณชัยชนกขึ้นออกมาเนี่ยแล้วขณะเดียวกันอย่าลืมสิครับคุณนรากร
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเป็นพ่อใคร
คุณ
พ่อภ
เป็นพ่อของ
ภราดร
ราดร
ท่านรองประธานสภาภราดรอ่ะ
ครั้งที่สอง แล้วคุณภราดรก็แชร์ในสิ่งที่คุณพ่อโพสต์
อ๋อ
จากนั้นคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็พูดในนามแล้วสั่งว่าเฮ้ยผมก็รับไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
คือเครือข่ายสีน้ำเงินพูดตรงๆแม้ว่าคุณสมศักดิ์บอกว่าไม่ได้เกี่ยวสังกัดอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่มันพออนุมานคำตอบไกลๆเนี่ยว่าทิศทางไปคำตอบเดียวกันอย่างเงี้ย นะครับจะไปต่ออย่างนั้นบรรยากาศในเมื่อวานเนี่ยโอเคใครจะว่าคุณชัยชนกพูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องผมว่ามันเป็นสไตล์
อืม
นะครับแล้วก็ได้คดีกันแต่ถอดความอย่างละเอียดเนี่ยเหมือนชมเหมือนให้เกียรติท่านนายกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอคำตอบท้ายโป้งบอกว่ายังไงก็ไม่เห็นด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็อันนั้นก็อีกบทหนึ่งบทต่อมาคุณอนุทินก็เหมือนว่า
เหมือนว่าผิดคิ้วไปหน่อย
เพราะว่าไม่ได้ผิดคิวคือนั่นคือการแสดงออกตามมารยาทที่คุณอนุทินต้องเล่น
อ่า อ่า อ่า
คือ ความสัมพันธ์ของสองพรรคเนี่ยประหลาดคือแดงกับน้ำเงินเนี่ย
เออ
หน้าฉากคือแถว1แถว2เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งแถว5แถว6ลบกันลมรันพันตูรุนแรงเนี่ยแต่ระดับ1 2ว่าชื่นมื่น
อืม
นั้นเขารู้ไหมว่าระดับนี้เล่นอะไรกันรู้
อืม
นะประลองกำลังกันตลอดเวลาแต่ณขณะนี้เกมยกนี้มันจบแล้ว เพื่อไทยพ่ายอย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องพรบตรงนี้
อืม ค่ะ